นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กินนุสันตระมาโนวะราหุจันทังปมุญจสิ สังวิครูโปอาคัมมะกินนุพีโตติฏฐสีติ สัตตทาเมภะเลมุทาชีวันโตนะสุขังละเพ พุทธาคถาภิคิโตมหิโนเจมุนเจยะจันทิมันติ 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 กินนุสันตรมาโนวะราหุจันทังปมุญจสิ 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 สังวิครูโปอาคัมมะกินนุพีโตติฏฐสีติ สัตตทาเมภะเลมุทาชีวันโตนะสุขังละเพ พุทธาคถาภิคิโตมหิโนเจมุนเจยะจันทิมันติ กินนุสันตระมาโนวะราหุจันทังปมุญจสิ สังวิครูโปอาคัมมะกินนุพีโตติฏฐสีติ สัตตทาเมภะเลมุทาชีวันโตนะสุขังละเพ พุทธาคถาภิคิโตมหิโนเจมุนเจยะจันทิมันติ กินนุสันตระมาโนวะราหุจันทังปมุญจสิ สังวิครูโปอาคัมมะกินนุพีโตติฏฐสีติ สัตตทาเมภะเลมุทาชีวันโตนะสุขังละเพ พุทธาคถาภิคิโตมหิโนเจมุนเจยะจันทิมันติ กินนุสันตระมาโนวะราหุจันทังปมุญจสิ สังวิครูโปอาคัมมะกินนุพีโตติฏฐสีติ สัตตทาเมภะเลมุทาชีวันโตนะสุขังละเพ พุทธาคถาภิคิโตมหิโนเจมุนเจยะจันทิมันติ